สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูสาลี่ค่ะ คุณครูศิริประภาพันธ์ตุ้มวิจิตรนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่1/2ค่ะ วันนี้เราจะมายังอยู่ในหน่วยของหนูน้อยนักคิดคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์คืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลข เด็กๆรู้จักตัวเลขไปแล้ว ตัวเลขอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆจะสังเกตได้จากนาฬิกา ได้จากในโทรศัพท์ ในทีวี แล้วก็ ในคอมพิวเตอร์ นะคะ ในหนังสือแบบเรียนต่างๆทั่วไป เด็กๆอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เด็กๆจะเห็นตามบ้านเรือน หรือว่าตามโต๊ะคุณครู หรือสถานที่ทั่วไปนี่เลย เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไร นี่เรียกว่าปฏิทินค่ะ เด็กๆพูดพร้อมคุณครูสิคะ ปฏิทิน ปฏิทินนะคะมีหลายแบบเลย ปฏิทินมีทั้งแบบแขวนที่ฝาผนังบ้านนะคะ นี่แบบนี้แบบตั้งโต๊ะ แบบ ที่มันเป็นเล่ม ในไดอารี่ก็มีนะคะ หรือปฏิทินจะอยู่ในโทรศัพท์ก็ได้ ปฏิทินมีไว้ทำอะไร เด็กๆทราบไหมคะ หนึ่งเลย นี่ ไว้บอกวัน ตัวเลขเห็นไหมคะ มีตัวเลขด้วย วันใน1เดือนเนี่ย มีถึงวันที่เท่าไหร่บ้างเห็นไหมคะ บอกเดือน นี่เดือนที่1นะคะ เดือนมกราคม ใน1ปีมี12เดือนใช่ไหมคะ บอกวันใน1อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งของเรามีทั้งหมด7วัน ได้แก่วันอะไรบ้าง วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ ที่สำคัญยังบอกด้วยนะว่า พ.ศ.อะไร ปีนี้ขึ้นปีใหม่แล้ว เป็นปีพุทธศักราช 2564 เห็นไหมคะเด็กๆ ที่สำคัญเลยยังมีวันสำคัญต่างๆ เช่น วันที่1 เป็นวันปีใหม่ วันที่16 เป็นวันครู นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเด็กๆ ลองพูดตามพร้อมคุณครูนะคะ สอนการอ่านปฏิทินให้เด็กๆฟัง เช่น วันนี้ เป็นวันจันทร์ นี่นะคะ เลขนี้เลย 11 มี 1 นำ 1 เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ วันจันทร์ ที่ 11 เดือน มกราคม พ.ศ. 2564 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันจันทร์ ที่ 11 เดือน มกราคม พ.ศ. 2564 ค่ะ เดี๋ยวลองมาทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆเห็นไหม วันนี้เป็นวันปีใหม่ที่เพิ่งผ่านไปนี่เอง วันปีใหม่ตรงกับวันอะไร เด็กๆลองดู วันปีใหม่คือวันที่ 1 ใช่ไหมคะ วันที่ 1 เอาใหม่นะคะ วันศุกร์ที่ 1 เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ วันศุกร์ที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2564 ค่ะ อ้าว เด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้ที่บ้านนะ เด็กๆลองไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วลองให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆดูนะคะ ว่าวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ เด็กๆลองไปทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเด็กๆได้วันแล้ว ลองดูใส่วันที่เข้าไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆสอนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วลองดูซิว่าเปิดเทอมมาเด็กๆจะมาพูดให้คุณครูฟังได้หรือเปล่า วันนี้คุณครูต้องขอขอบคุณและลาเด็กๆ